สวัสดีค่ะ เอาทำอะไร เอาเร็วพูด1 2 3
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนนะคะ แม่แม่ป้าป้าทุกคนยายยายทุกคนนะคะ <laughs> ยิ้มอะไรบ้างสวัสดีค่ะคุณยาย
ไป
ไหน
ค่ะคุณยาย
หนูน่ารักไหมคะ
แม่ไม่ชา
หนูชื่ออะไร
เราคือน้องไข่ไก่
หนูชื่อน้องพอใจนะคะ วันนี้น้องพอใจไม่ได้ไปไหนแล้วก็ พอใจอยู่กับยายนะคะ วันนี้ที่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มช่องเดินป่าหน้าเปะเปิดคลิปมา ก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะ เพิ่งออกมาจากป่านั่นเองนะคะ แล้วก็พี่แฝดเล็กวันนี้ก็ ไม่ได้เข้าป่าล้างรถอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวเข้ากล้องด้วยนะ รอสักครู่นะคะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะ กลับจากป่าก็มีน้องคนหนึ่งติดป่าติดมาด้วยนะคะ ชื่อว่าน้องอะไรเนี่ยพี่เขาชื่ออะไร
น้องไข่ไก่
เอ้าไม่ใช่น้องพอใจน้องพอใจเหรอ
ใช่น้องไข่ไก่
<laughs> ไม่ใช่น้องพอใจนะนี่
น้องไข่ไก่
น้องกอหญ้านะคะ สวัสดีค่ะ นี่ เดี๋ยวอ๋อมจะนั่งพูดคุยกับน้องเล่าถึงประวัติความเป็นมาของน้องให้พี่พี่ FC ฟังกันนะคะพี่ๆก็อยากเปิดคลิปนี้ขึ้นมาอยากอธิบายพี่พี่ FC ฟังหลายคนก็ยังไม่ได้รู้จักน้องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วแหละว่าจะเอายังไงกับ น้องดีนะ เดี๋ยวไปนั่งฝั่งโน้นน่าจะได้เห็นกันทุกคนนะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวนั่งกับน้อง น้องน่ารักไหมน้องกอหญ้าอายุเท่าไหร่นะ
อายุ13
อายุ13ขวบนะพี่ๆ13 ปี
น้องตัวเล็กเนาะน้องเป็นคนตัวเล็ก
โอเค น้องตัวเล็กมากนะพี่ๆตัวเล็กตัวเล็กจริงๆด้วยตัวเท่าพอใจไหม พอใจอายุเท่าไหร่
ตัว ไอ้
2 ขวบค่ะ
น้องเสือค่ะ
2 ขวบไหม
2 ขวบ
2 ขวบนะ
2 ขวบครึ่งจะ3 ขวบแล้ว
จะ3 ขวบแล้วเหรอทำไมตัวเล็กจังอ่ะ
ก็ไม่เยอะ
ก็หนูตัวเล็กตัวเล็กเหมือนใคร
ใครยังพี่เอาขนม
อ้ายไม่กิน
หมดแล้ว
ขนมหมดแล้วเอาไว้พี่เขากินบ้าง ก็กลับจากป่ามาก็พาน้องมากินข้าว แล้วก็เพิ่งทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะพี่ๆตอนนี้น้องก็อาบ
กินมาม่า
กินมาม่าแล้วน้องก็อาบน้ำเรียบร้อย ก็ใส่เสื้อตัวใหม่ใช่ไหม
ใส่กางเกง
แต่งตัวใหม่เรียบร้อยแล้ว
หอมเลยนะตัวหอมเลย
ด้วย ใส่กางเกง
ใส่กางเกง ก็น้องกอหญ้าเนี่ยเป็นลูกสาวของดาวเรืองนะคะพี่ๆดาวเรืองพี่ๆ FC รู้จักดาวเรืองกันไหมถ้าใครรู้จักก็จะ ดูได้จากช่องของพี่แฝดนะเมื่อหลายเดือนก่อนน่าจะ 4-5 เดือนก่อนแล้วล่ะค่ะพี่ๆ ตอนนี้น้องไม่เหลือใครแล้วน้องจะ อยู่กับคุณยายเนาะตอนแรกแล้วคุณยายก็ได้เสียชีวิตไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะน้องก็เลยไม่ได้มีญาติที่ไหน ก็พ่อของน้องอะที่ชื่อ พี่โชคเนี่ยพี่โชคก็ไปรู้ไปอยู่ที่ไหนนะก็ยังไม่เจอเลยในป่ายังไม่เจอเลยนะ พี่แฝดบอกว่าเดี๋ยวให้น้องมาอยู่บ้านก่อนก็ได้มาอยู่กับน้องพอใจก่อนได้ไหมให้พี่เขาอยู่ด้วยได้ไหม ทำไมอ่ะ
ข้างในที่บ้านทางอันนั้น
หนูอยู่บ้านนั้นแล้วให้พี่เขาอยู่ด้วยได้ไหม ทำไม
ตอนหนึ่ง
ให้พี่เขาอยู่ด้วยนะ
ไม่มีผู้เล่น
ไม่มีเพื่อนก็นี่ไงพี่เขาเนี่ยยังอยู่เป็นเพื่อนเพราะว่าน้องยินดีไปโรงเรียนนะพี่สาวไปโรงเรียนใช่ไหมยินดีไปไหน
ได้ยินที่ไปโรงเรียน
เฮ้ยพูดดีๆสิ ยินดีไปไหน
เดินไปโรงเรียน
ยินดีไปโรงเรียนนะพอใจก็เลยอยู่กับยายนะคะสองคนที่บ้านใช่ไหม
ไปกินมัน
แล้วดื้อไหม
ไม่ดื้อ
แล้วเล่นโทรศัพท์ไหม
เล่น
ไม่เล่นนะเพราะว่าทำไม ถ้าใครเล่นโทรศัพท์แล้วจะทำไมพี่บอกว่าถ้าใครเล่นโทรศัพท์แล้วมันจะทำไม
ที่หนูเคยจะเสียอะไร
ตาจะเป็นอะไรนะ
อากาศไว้เป็นบอด
ตาจะบอดก็เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเล่นโทรศัพท์นะ โอเคไหมพอใจชอบเล่นโทรศัพท์นะพี่ๆก็เลยต้องห้ามนะคะ
ต
เช้ามาชอบร้องไห้ตา
บอดตาบอดแล้ว
มแม่เวลาแม่ไปทำงานเนาะก็เลยต้องเอาโทรศัพท์ให้เล่นใช่ไหม พอมีโทรศัพท์ก็หยุดร้อง แต่พอ นานๆไปพอใจก็จะลืมนะ เขาก็จะลืมแล้วเขาก็จะไม่เล่นละ จะเล่นเป็นเวลาใช่ไหม ใช่เนาะ เดี๋ยวปล่อยหน้าม้าสักนิดนึงเอาโชว์หน้าหน่อยเร็ว เฮ้ เฮ้ โอเคพี่ๆเดี๋ยวช่วงนี้ก็อาจจะเห็นน้องกอหญ้าบ่อยนิดนึงเนาะเพราะว่าน้องกอหญ้ามาอยู่ที่นี่
พี่ขนม
ก็เดี๋ยวให้
พี่ขนมมาพี่เครื่องของขนม
เดี๋ยวค่อยไปซื้อเดี๋ยวให้น้องอยู่ที่นี่อยู่กับอ๋อมเนี่ยแหละพี่ๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะค่อยๆ หาวิธีช่วยน้องนะ พี่แฝดเล็กให้น้องอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ได้อยู่ได้
น้องอยู่ได้นะพี่ๆเพราะว่าไปอยู่ในป่ามันอันตรายเนาะกอย่าเนาะ
เอ๊ะ
กอย่าอยู่ที่นี่ได้ไหม
เดี๋ยวแข่งเล่น
อยู่ได้นะ
เดี๋ยวแข่งเล่นกัน
แล้ว เนี่ยพอน้องมาอยู่ที่เนี่ยน้องก็จะมีเพื่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีเพื่อนอยู่ในหมู่บ้านเนาะ
เดี๋ยวพาไปเล่นแบบพวกชิงช้าเล่นกับหลานผม
อืม อืม
อีกอย่างก็น้องจะได้ชินกับโลกภายนอก
น้องจริงๆน้องก็มาในหมู่บ้านบ่อยตามประเพณีน้องก็มาบ่อยแล้วก็ได้เจอบ้างแต่ว่าไม่คิดว่าน้องจะอยู่ในป่าคนเดียวเนาะพอถึงเวลาไม่มีเพื่อนน้องก็กลับป่าเหมือนเดิม
อืม ดูผมน้องหยิกแตกแบบนี้มากเลยนะต้องบำรุงเรื่อยๆนะ
เนี่ย เดี๋ยวดูผมแบบเป็นสีอะไรนะเขาเรียกว่าแบบเป็นสี
ทองเหรอ
เสียแดดอะแป๊บนึงนะ เนี่ยพี่ๆผมน้อง น้องตากแดดเยอะเนี่ย น้องไม่ได้ใส่หมวกนะ
ไม่เป็นไร ค่อยๆบำรุงไปเรื่อย
เดี๋ยวเนี่ยแบบผมไม่ได้รัก
อ๋อเดี๋ยวพี่ล้างรถก่อนนะผม
แบบเขาเรียกว่าน้องไม่ได้สระผมบ่อยๆน้องก็เลยผมน้องก็เลยจะเป็นสีนี้นะพี่ๆไม่เป็นไรนะพี่ๆเดี๋ยวเรามาค่อยๆช่วยเหลือน้องก็เดี๋ยวน้องก็จะดีขึ้นเดี๋ยวอาจจะไม่ได้ให้น้องอยู่บ้านเฉยๆหรอกก็เดี๋ยวจะให้น้องช่วยทำงานบ้านบ้างให้ช่วยขายกล้วยม้วนอาจจะขึ้นไลฟ์กอมบ่อยๆนะคะพี่ๆถ้าน้องมาอยู่ด้วยก็ฝาก support น้องด้วยนะคะพี่ๆไม่ต้องโอนเงินมาหรือช่วยน้องแต่อย่างใดแต่หมายถึงว่าฝากชมน้องกอหญ้าด้วยเนาะเผื่อโอกาสน้องได้มาทำ YouTube ก็ออมนะพี่ๆเปิดช่องให้น้องเดี๋ยวพอน้องมีรายได้ซื้อโทรศัพท์เปิดช่องจะได้มีรายได้เนาะแล้วก็อยากเรียนไหมอยากไปเรียนไหมอยากไปเรียนกับเพื่อนไหมคิดว่า
ก็อยากอยู่
ก็อยากอยู่นะน้องอยากเรียนอยู่เดี๋ยวเราจะดูปีการศึกษาหน้านะว่าน้องจะเรียนไหมนะคะพี่ๆหรือว่าเป็นเรื่องของอนาคตนะคะทุกคน ยังบอกไม่ได้ว่าน้องจะอยู่ที่นี่ได้หรือเปล่าต้องลองให้น้องอยู่ที่นี่ก่อนนะพี่ๆเผื่อน้องอึดอัดเพราะว่าอยู่กันหลายคนนะพี่ๆอมเองก็เกรงใจแม่พี่แฝดแต่ว่าแม่พี่แฝดบอกว่าน้องเจอน้องบ่อยๆน้องขยันมากแม่พี่แฝดบอกเคยเพราะว่าน้องเนี่ยเคยไปรับจ้างถอนหญ้ากับแม่พี่แฝดเจอกัน อะไรแบบนี้เนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็อยู่ที่นี่ไปก่อนเนาะแล้วก็เล่นกับน้องไปก่อน อยากกินอะไรก็บอกได้เนาะ ก็อาจจะแบบให้สอนน้องทำกับข้าวช่วยกันทำกับข้าวนะพี่ๆอย่างน้อยๆก็ น้องมาอยู่ที่นี่น้องก็จะได้รู้สึกว่าแบบยังมีเพื่อนมีฝูงอยู่ยังมี คนอื่นๆอยู่นะ ตอนนี้พี่แฝดก็รับออเดอร์รับโทรศัพท์อยู่ อาจจะให้น้องมาช่วยในเรื่องนี้ด้วยเนาะเผื่อน้องกอหญ้ามีโอกาสได้รับสายพี่ FC ตอนนี้น้องก็ไม่ค่อยพูดหรอกพี่ๆไม่รู้น้องจะพูดอะไรนอกจากเราถามน้องถึงจะพูดเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> ขี้เขินด้วยนะแต่น้องหน้าตาน่ารักเนาะหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มมากเลยแต่ผอมดูดิดูแขน แขนเล็กมากแขนเล็กมากเลยเห็นไหม ตัวผิวคล้ำนิดนึงเพราะว่าตากแดดบ่อยแต่จริงๆเป็นน่าจะเป็นผิวคนผิวขาวอยู่นะ แค่โดนแดดเฉยๆเวลาไปทำงานเนี่ยใส่หมวกไหม ไม่ใส่ <laughs> ต้องใส่หมวกด้วยนะเวลาไปทำงานอ่ะ น้องชอบไปถอนหญ้าเนาะ ถอนหญ้ากับคนในหมู่บ้าน ในหมู่บ้านก็จะมีเพื่อนๆรู้จักใช่ไหม เพื่อนๆรู้จัก พอใจชวนพี่เขาเล่นด้วยสิ มานี่ มานี่ก่อนเร็ว
เยี่ยมมือกันไหม มานี่ ไอ้กับกันเจ้า
มานี่ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากพี่ๆมาถือว่ามานั่งพูดคุยกันเพราะไม่ได้ถ่ายในป่าแต่เดี๋ยวต้องอาจจะเวลาเข้าป่าก็ช่วงนี้ตอนที่น้องยังไม่ได้มีธุระที่จะไปเรียนหรือว่าไปที่ไหนเนี่ยอ๋อมก็จะให้น้องเข้าป่าด้วยนะคะพี่ๆเพื่อไปเป็นเพื่อนกันนั่นเองนะคะเผื่อวันไหนพี่แฟนเล็กไม่ไปก็จะพาน้องกอหญ้าไป แล้วก็จะถ่ายคลิปกับน้องบ่อยๆขึ้นนะคะ ต้องดูเนาะดูก่อนว่าน้องอยู่ได้เปล่านะ แป๊บนึงนะคะทุกคน โอเคพี่ๆเมื่อกี้ FC โทรมาเนาะก็เลย วางกล้องแล้วก็โทรหา VFC วันนี้น้องต้นไม้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าเกิดเหตุการณ์น้องอ่ะปวดขาตั้งแต่ไปแข่งบอลแล้วนะพี่ๆตั้งแต่ไปถ่ายคลิปก่อนรอบนู้นแล้ว
เพราะว่าเจ็บขา อืม
ก็ยังไม่หายสักทีนะกินยาก็แล้วแล้วก็ทายาก็แล้วเดี๋ยวถ้าไม่ดีขึ้นอาจจะต้องพาน้องไปโรงพยาบาลเนาะ
โอ้โหโรงพยาบาล
ปวดถึงขั้นแบบไข้ขึ้นเลยเนาะ
ตัวร้อนเลย
ก็ไม่ได้นอนนี่น้องมาแล้ว
ให้มันต้นไม้ให้มันอย่าไปแกล้งมัน
ต้นไม้เดี๋ยวจะมีสมาชิกใหม่มาอยู่กับเรานะ
ช่วยดูแลน้องด้วยนะ
ครับ
น้องชื่อว่ากอเอ้ยน้องชื่อว่าน้องกอย่านะ
ใช
สวัสดีค่รับผมน้องต้นไม้ครับ
อันนี้พี่ต้นไม้นะ อาจจะยังไม่เคยเจอกันหรืออาจจะเคยเจอกันในหมู่บ้านแล้วใช่ไหม
ครับ ว่าน้องก็เริ่มดีขึ้นแล้วจากที่แบบไข้ขึ้นเมื่อคืนนะเช้ามากินยุงกินยาก็เริ่มดีขึ้นพี่
วันนี้ก็อยู่กับพอใจเนาะ
อ่ะต้นไม้มีอะไรจะมาให้พี่ FC ดู นี่นะครับทุกคน
เดี๋ยวขออนุญาตนะพี่ๆอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรลูกแก้วของ
เมืองบาดาล
ดวงแก้ว
ดวงแก้
ดวงแก้วพญานาค
วพญานาคนะคะพี่ๆซึ่งน้องต้นไม้อ่ะมีเพื่อนชื่อว่าน้องนินที่เป็นลูกหรือว่าเป็นบุตรของพญานาคที่อยู่ในเมืองบาดาลนะคะพี่ๆแล้วจริงๆน้องต้นไม้เองเนี่ยก็ได้ไปศึกษาเล่าเรียนมาที่เมืองบาดาลนะคะพี่ๆ
ต้นต้องขอพัดลมตัวหนึ่งต้นไม้พัดลมเอาตัว สีฟ้ามานะ ใช่
ก็ น้องนินให้สิ่งนี้เป็นการตอบแทน
เข้าใจ
เวลาน้องต้นไม้ไปหาเอาขนมไปให้กินแบ่งปัน น้องนินก็เลยให้ลูกแก้วมาแบบ เป็นจำนวน10ลูกได้ค่ะพี่ๆรอบแรกได้มา1ลูกแล้วน้องนินบอกว่าถ้ามีคนอยากได้ค่อยมาขอค่อยมาเอาอะไรแบบนี้น้องต้นไม้ก็ไปได้มาอีก
อืม
ซึ่งตอนนี้ เหลืออยู่ไม่กี่ลูกแล้วเนาะจากที่ได้มา10กว่าลูก10ลูกเนี่ยตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณ3ใช่ไหมต้นไม้
สามหรือสี่
3หรือ4อันนี้รวมเนี้ยเป็น4เนาะพี่ๆ
อืม อืม
ซึ่งดวงเนี้ยดวงละ599บาทพี่ๆช่วยในเรื่องของโชคลาภใช่ไหมต้นไม้
นั่งนั่ง
ใช่ครับ
เรื่องอะไรอีก
แล้วก็ เรื่องสุขภาพร่างกาย
สุขภาพร่างกายแต่ตอนนี้ตัวเองยังขาเป๋อยู่นะ แสดงว่าช่วยได้ไหม
อะไร นึกก่อน
<laughs> ก็ช่วยในเรื่องของสุขภาพนี่แหละค่ะพี่ๆน้องเองเนี่ยจริงๆอ่ะน้องอ่ะโดนอะไรนะ โดนเพื่อนเตะขามาใช่ไหมไปเตะบอล
ใช่ครับ
จากที่แบบว่าเขาเตะแรงมากแต่น้องต้นไม้บอกว่าจริงๆอาการปวดขาเนี่ยมันแบบเหมือนโดนเตะแค่นิดเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะพี่น้องก็เลยยังไม่อยากไปโรงพยาบาลก็ดีขึ้น อันเนี้ยจะเป็นดวงพญานาคพี่แล้วก็มี FC ที่ได้ไปอ่ะเขาบอกว่าไม่คิดว่าดวงแก้วที่น้องต้นไม้ได้จะศักดิ์สิทธิ์มากเพราะว่าเขาบอกว่าเอาเข้าบ้านไปวันแรกก็ได้รับโชคนะคะพี่ได้รับโชคจาก ดวงแก้วนี้ได้รับโชคถูกหวยนั่นเองนะคะทุกคนก็ใครสนใจของน้องเนี่ยสามารถติดต่อมาที่อ๋อมได้นะคะพี่เพราะว่าน้องต้นไม้เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีรายได้ไปโรงเรียนเนาะพี่
ครับ
ส่วนมากก็จะอยู่กับพี่แฝด แล้วก็ที่โรงเรียนก็จะมีข้าวกินก็ไม่มีรายได้ส่วนตัว ก็เลยน้องนินเห็นว่าน้องต้นไม้เนี่ยไม่มีรายได้น้องนินอยากมอบอันเนี้ยให้น้องต้นไม้เพื่อที่ว่า น้องต้นไม้จะได้มีเงินต้นไม้ถ้าสมมติว่าได้เงินมาน้องต้นไม้จะเอาไปทำอะไร ฮะ
เอาไปซื้อโทรศัพท์ครับ
เอาไปซื้อโทรศัพท์เพราะว่าน้องต้นไม้ไม่มีโทรศัพท์ใช้นะคะพี่ๆ
ครับ
นะเผื่ออนาคตน้องต้นไม้ต้องมาเปิดช่องนะน้องต้นไม้ก็อยากเปิดช่องเหมือนกันทำคลิปพี่ FC ก็คนไหนที่เป็น FC น้องต้นไม้ก็จะได้ชมคลิปน้องต้นไม้ยาวๆเลยเนาะต้นไม้เนาะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวอันนี้น้องต้นไม้เก็บไว้นะอันนี้จะเป็นของน้องเองนะที่เอามาโชว์นะพี่ส่วนของ
ที่น้องนินเอามาให้
น้องนินเอามาให้
ลูก
พี่ FC เขาไม่ค่อยเจอน้องนินเลยช่วงเนี้ยพี่ก็ยังไม่เจอคิดว่าจะไปหาน้องนินวันไหนอีก เสาร์อาทิตย์นี้คิดว่าจะได้ไปไหม
ต้องดูอาการขาก่อนครับ
ต้องดูอาการขานะช่วงนี้น้องยังเดินป่าไม่ได้นะคะพี่ๆเดี๋ยวให้น้องดีขึ้นใช่
ไปพับไป นะครับ
ก็ ฝากพี่ FC อวยพรให้น้องต้นไม้หายไวๆด้วยนะคะใช่ไหมต้นไม้
ใช่ครับ
ใช่ครับ <laughs> โอเควันนี้ก็ต้นไม้มีเพื่อนมีน้องมาอยู่ด้วยนะ ก็ฝากดูแลน้องด้วย
ใช่
น้องชื่อน้องกอย่าเนาะ น้องกอย่า น้องพอใจด้วยเนาะ โอเคพี่ๆใครสนใจของน้องต้นไม้ก็ติดต่อออกมาได้หรือจะติดต่อไปทางพี่แฝดใหญ่หรือจะติดต่อไปทางน้องกิจก็ได้นะคะ น้องมีแค่นี้แหละพี่ๆมีแค่10 เม็ดเนี่ยแหละ ก็ ชิ้นหนึ่ง599 บาทรวมส่งฟรีนะคะพี่ๆอะไรคะ
สำคัญใส่รองเท้าไว้ค่ะ ใส่รองเท้า
ใส่รองเท้าใส่เอง
ใส่จ้ะ
ใส่ไม่ได้กินขนมให้พี่เขากินด้วยให้พี่ต้นไม้ให้พี่กอย่ากินด้วยมา อ้าว แบ่งพี่ต้นไม้ด้วยไหนพี่ต้นไม้ คนไหน
ขนม
คนนู้นให้พี่ต้นไม้กิน ไป
อืม
ไหนพี่กอย่า ไหนพี่กอย่ากินด้วย อืม อร่อยไหมคะ ถามสิ
อร่อย
เออขนมน้องปัจจัยนี่อร่อยจริงๆ โอเคพี่ๆวันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะถือว่าได้มาพูดคุยกันให้พี่ๆ FC รับทราบเผื่อช่วงนี้อาจจะเห็นน้องต้นไม้เห็นน้องกอหญ้ามาถ่ายคลิปกับพวกเราบ่อยๆ ก็ฝากเอ็นดูน้องๆด้วยเนาะฝากอุดหนุนสินค้าของน้องต้นไม้ด้วย เพราะว่าอ๋อมเองก็อยากให้น้องมีรายได้เหมือนกันนะพี่ๆดีใจที่น้องนินให้ของมา
พี่ปา
น้องนินไม่เคยให้ของจากใครเลยใช่ไหมต้นไม้
ใช่ครับ
รู้สึกจะน้องต้นไม้คนแรกเลยนะดวงดีมากที่ได้ของจากพญานาค
น้องเล็กก็ไม่ค่อยมีเพื่อนก็เลย
นะ เออน้องนินไม่มีเพื่อน น้องนินยังอยากเกิดมาเป็นมนุษย์เลยเนาะยัง
ใช่ครับ
อยากอยู่แบบเรา น้องนินบอกว่าน้องนินอยากแบบทำบุญเพื่อที่น้องนินจะได้ไปเกิดไวๆนะ ไปเดี๋ยวพวกเราจะทำงานบ้านกันและจะ4 โมงแล้วเนาะเดี๋ยวฝากพี่
ครับ ใช่ครับ
FC กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้อ๋อมด้วยนะ อาจจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ เดี๋ยวจะให้น้องกอหญ้าไปดูนู่นดูนี่ดูนั่นนะพี่ๆบ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ